สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เจอข้าวนกนาเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เจอกับข้าวนกนา <laughs> อีกแล้วบนอะไรนะบนชายหาดค่ะพี่น้องชายหาดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ นั่งอยู่บ้านนั่งไม่ได้เลยค่ะวันนี้มันร้อนกับพี่น้องวันนี้มันร้อนมากก็เลยขับรถกันมาที่ทะเลนี่แหละริมชายหาดนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ที่นี่ก็ร้อนนะร้อนมากด้วยค่ะพี่น้องค่ะก็แต่ดีที่มีน้ำค่ะพี่น้อง มีน้ำได้เวลานั่นก็ได้เดินลงไปในน้ำทะเลน้ำทะเลมันก็เย็นอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่น้องเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์กับพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาจะ ถ่ายบรรยากาศ ที่นี่คนเยอะวันนี้ให้ดูนะคะว่าคนเยอะขนาดไหนดูว่าหาดทรายของเนเธอร์แลนด์เป็นยังไงนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ร้อนมากๆค่ะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสักครู่ข้าวนอกนา ถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> สวัสดีครับ
We come. For the summer fine.
<laughs> Summer fine.
Maasvlakte Rotterdam.
Oh ja, klopt. Hoe heet?
Maasvlakte Rotterdam.
Oh ja. เที่ยวทะเลค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิพี่น้องคน เยอะ คนแขกเขาก็ใส่ชุด ก็คนแขกเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้นะคะพี่น้อง เขาก็ลงทั้งชุดอย่างนั้นแหละแล้วผ้าคลุมหัวด้วย โหน่ะ ยืนเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ผ้าคลุมหัวเรียบร้อยเลยพี่น้อง คนแขก เขาก็ลงไปว่ายน้ำ กับชุดอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนเขาก็ลงไปแล้ว เด็กก็จะให้ผู้ใหญ่คนนั้นที่เป็นคนแขกลงด้วยเขาก็ไม่ลง เด็กก็ลูกๆเขานั่นแหละค่ะ เกิดที่นี่ก็ ไม่ใส่ผ้าคลุมหัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ โอ้วันนี้ร้อนมากเลยประมาณเกือบ40 องศาเลยค่ะพี่น้อง ข้าวนอกนานี่นั่งอยู่บ้านกับพี่น้องค่ะ นั่งอยู่แล้วก็ไม่ไหวค่ะก็เลยมา ที่ทะเลนี่ Hoe heet dit strand?
Maasvlakte.
อ๋อ
Maasvlakte strand.
อ๋อ ทะเลมาสพรักนั่นคนนั้นลงไปอีกแล้วคนแขก ข้าวนอกนาก็ถ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะพอมานั่งก็อยากถ่ายให้พี่น้องดู
Ja.
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่งบนชายหาดของเนเธอร์แลนด์ เป็นยังไงมั่ง ก็ ถ่ายให้ดูเพิ่งมาถึง นี้เลยค่ะ คนเยอะมากเดี๋ยวนั่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยเดินไปถ่ายให้ดูอีกนะคะพี่น้องนั่งสักครู่หนึ่ง เพิ่งมาถึงนี่แหละกลางเก้าอี้ค่ะเพิ่งกลางเก้าอี้ค่ะพี่น้องขา
Hi, Khawnorkna.
Hello Ik ben er weer. มาอีกแล้ว
Ja. Lekker in het water.
Ja, thank you well.
<laughs> บรรยากาศทะเลค่ะพี่น้องทะเลของเนเธอร์แลนด์ค่ะ คนเยอะมันร้อนค่ะพี่น้องค่ะ เดินไปดู น้ำลงค่ะตอนนี้ค่ะพี่น้อง น้ำลง คนเล่นน้ำกันใหญ่เลย ก็สวยดีนะแต่ทราย พี่น้องดูทรายมันจะไม่ขาวนะคะพี่น้องค่ะ คนเยอะแน่นมากเลยเพราะว่า มันร้อนค่ะ คนแน่น เด็กเล่นน้ำกันใหญ่ค่ะพี่น้อง เดินไปดูเดินไปเรื่อยๆ หอยเสียบเยอะนะ ที่ริมทะเลชายหาดเนี่ย หอยเสียบตะขุดอ่ะหอยเสียบเยอะเยอะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปดองนะอร่อยนะหอยเสียบเนี่ย น้องหมาก็มาคนก็มาหมาก็มา เต็ม อากาศมันร้อนคนก็เลยมาทะเล ก็เหมือนก้าวนอกนานั่นแหละค่ะพี่น้องนั่งบ้านไม่ได้เลย ร้อนมาก ร้อนมากเลยค่ะช่วงนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วดูพยากรณ์อากาศก็ อุณหภูมิก็ลดลงค่ะพี่น้องค่ะ จะเดินไปดูเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไปกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ เดินดูทะเลของเนเธอร์แลนด์หน่อยชายหาดเนเธอร์แลนด์ค่ะ เรือค่ะพี่น้องเรือ ตรวจการของหาดนี้ได้ค่ะพี่น้องถ้าเกิดมี คนจมน้ำหรืออะไรอย่างนี้ก็ช่วยเหลือ ถือว่าหน่วยช่วยเหลือคนนั่นเองค่ะ ที่ริมชายหาดค่ะพี่น้องค่ะ เขาแต่งชุดเหมือนกันหมดเลย เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ได้ช่วยเหลือเขาก็ ตะเวนอยู่อย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง สนุกนะ อากาศมันร้อน คนก็มาเล่นน้ำก็สวยดีตรงนี้ แล้วนกนาก็เพิ่งมาครั้งแรกกับพี่น้องขาที่ชายหาดนี้เนาะ เพิ่งมาครั้งแรกก็นกนาก็ว่าสวยดีเหมือนกันนะ เหมือนทะเลแหวกค่ะพี่น้องขา มีน้ำแล้วก็ เนี่ยมีน้ำเข้ามาแล้วก็มี เนินขึ้นมา บนทะเลอะนะ ก็เป็นทะเลแหวกนั่นแหละนะพี่น้องเนาะ มันก็สวยอะเนาะตรงนี้ แปลกดี ดีเลยวันนี้ที่มา ขับรถมาไม่ค่อยไกลตรงนี้กับพี่น้อง 45 นาทีเอง แต่โอ้ย มันจอดรถยาวยาวค่ะ แต่ดีตอนมาถึง ก็ จอดเลย มีคนออกแล้วก็ได้จอดเลยค่ะพี่น้อง สวยชายหาดนี้ก็สวยน้ำใสดีค่ะพี่น้องค่ะ มีทะเลแหวกอีกต่างหาก <laughs> เป็นทะเลแหวก มีน้ำมั่งมี เนินมั่งในทะเลพอน้ำมันลงค่ะพี่น้อง เป็นทะเลแหวกอย่างนี้เลย นี่ค่ะรอบๆค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วกุ้งเยอะเลยค่ะ กุ้งทะเลเหนือนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเป็นทะเลแหวกอย่างนี้ เวลาน้ำมันลงกับพี่น้อง นี่เลยค่ะ ชายหาด ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ นกพวกนี้สิพี่น้องค่ะ นกพวกนี้มันมายืน มันมากินกุ้งค่ะเนี่ยตัวนี้ลงไปแล้ว เจ้านกนาจับกุ้งได้หนึ่งตัวค่ะพี่น้อง นี่ไง จับกุ้งได้ตัวนึงค่ะพี่น้องค่ะ จับได้เลย กุ้งเยอะเลยตรงนี้กุ้งตัวเล็กๆอ่ะที่ เอาไปทำกุ้งเต้นกุ้งอะไรอ่ะพี่น้องนี่ จับได้เนี่ยนี่ นี่เลยค่ะ จับกุ้งได้หนึ่งตัว นก นี่มันมากินกุ้งค่ะพี่น้องนกนี้ค่ะ บรรยากาศทะเลเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง ว้าว นกมายืนกินกุ้งกันแต่กุ้งเยอะกับพี่น้องค่ะ ถ้าเอาที่ตักมานะคงตักได้เยอะ เต็มหมดเลยเพราะว่ามันเป็นทะเลแหวกอย่างนี้ค่ะพี่น้องนี่ น้ำเข้ามาแล้วก็น้ำออกไป มันไม่ลงหมดอ่ะน้ำมันเข้ามาเป็นแหวกๆอยู่อย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมีกุ้งเข้ามา กุ้งทะเลเหนือนี่แหละค่ะพี่น้องเยอะแยะเลยนี่ในน้ำที่ข้าวนอกนายืนเนี่ย น้ำก็ไม่ลึกอ่ะ แค่เลยตาตุ่มหน่อยนึงค่ะพี่น้อง มีคนเล่นน้ำสวยตรงนี้รู้สึกว่าสวย นกมันก็อิ่มแล้วอ่ะเนาะ ไม่กินแล้ว กุ้งเยอะเลย จนจับได้อ่ะ <laughs> เยอะขนาดนี้เลยกุ้ง บ่าวลงไปเดินในน้ำหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะมันร้อน ร้อนมากเลย บ่าว
Goedemiddag.
ฮัลโหลค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมาทะเลนะคะข้าวนกนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูทะเลเนเธอร์แลนด์ค่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้อง ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง